ป้าสีนวลหญิงแกร่งที่ทุ่มเทดูแลสามีที่ป่วยเป็นมะเร็งเพียงลำพัง เธอทำทุกอย่างเพื่อรักษาสามีแม้ต้องเป็นหนี้และการมายืนบนเวทีชีวิตในวันนี้ จะทำให้เธอลบล้างหนี้ได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงนี้
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษาไม่น้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอายเฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อายคือผู้ให้เลยมา บูชา อายเป็นพ่อพระในใจ เชื่อไหมเชื่อใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้รับจากอายแทนภาพขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอายมายัดใจ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวาเพราะว่าอายผู้ทางไว้ จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อายคือปริญญาใจ น้องจริงยิ้มได้วันนี้
ยังไงบ้างพี่สุเชิญครับ
ความโชคร้ายของลูกผู้หญิงก็คือเรื่องของการมีครอบครัวนะ เชื่อว่าหลายๆหลายๆคนก็คือหวังคาดหวังเหมือนกันนะหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ หวังว่าครั้งหนึ่งถ้ามีครอบครัวก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่านั่นแหละทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา ถึงวันนี้หนูเข้าใจ พี่ศรีนวลนะคะพอเจอคนดี อยู่เคียงข้างกันมาแบบ คือไม่ต้องเกี่ยงเรื่องอายุนะ คือเข้าใจกันรักกันก็โอเคแล้ว แต่ปัญหาหนูก็สงสารคุณลุงนะเขาบอกว่าพอคุณลูกเขาไม่ค่อย happy เรื่อง คุณลุงมามีคุณป้าอย่างเงี้ยก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราไม่รู้เหตุผลนะว่ามันคืออะไรแต่ว่าอย่างน้อย ในความรู้สึกของเรานะ คนเป็นลูกอะยังไงพ่อ เขาก็ ไม่เอาธุระแล้วยกให้ไปแล้วเนี่ยก็จัดการดูแลกันเองมันใช่ไหมอะ
ไม่ได้
มันมีความรู้สึก พ่อนะ ผู้ให้กำเนิดอะ ไม่ได้หรอก ก็เข้าใจเห็นคุณลุงพูดด้วยความรู้สึก สีหน้า รู้สึกไม่ happy อะเราก็เข้าใจได้นะ แต่ผู้หญิงคนนี้เก่งกว่า ทนนะ อยู่เคียงข้างบางคนก็อาจจะมีปัญหาแบบโอ้ลูกเธอไม่ชอบฉันฉันไปดีกว่าโน่นนี่นั่นแต่เขาก็มุ่งเขาก็มั่นใจว่าลุงรักเจอคนดีแล้วก็ไปแยกแยะเนาะเขาก็แยกแยะเก่ง เก่งมากนะพี่ศรีนวลเก่งมาก นะหนูเป็นกำลังใจนะ ส่วนเรื่องการร้องเพลง ร้องถูกหมดเลยนะไม่มีผิดอะจังหวะอะไรดีแต่ว่าการควบคุมเสียงยังไม่ค่อยนิ่ง มันจะมีเพี้ยนไปเพี้ยนมาวูบวาบวูบวาบอยู่ตลอดเวลา
ป้าจ๋านอกจากลุงแล้วยังมีพวกเราที่เป็นกำลังใจให้ป้านะป้าต้องสู้นะครับแล้วผมฝากต่อจากพี่สุสักนิดนึงเพราะว่าจริงๆนะโดยเฉพาะตัวผมเองอะพ่อผมจะสอนอยู่เสมอนะครับว่า พ่อแม่จะผิดจะถูกอย่างไรพ่อแม่คือพรหมของเรา เราเป็นลูกแต่ถ้าพ่อทำในสิ่งใดที่ไม่ถูกเราเป็นลูกเรามีสิทธิ์ที่ตักเตือนได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพิพากษาพ่อได้ กรรมของพ่อแม่ เดี๋ยวเมื่อท่านหมดอายุขัยไปเดี๋ยวเขาจะมีคนพิพากษาของพ่อแม่เองเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือกตัญญูท่านให้ถึงที่สุด ตราบแม้กระทั่งสิ้นลมไปแล้วเราก็ยังต้องกตัญญูนั่นก็คือการอุทิศบุญและกุศลให้ท่าน อันนี้พ่อผมสอนไว้ผมยังจำได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะชั่วจะดีที่ห่างไงก็คือพ่อเราแม่เรา นะครับผมอยากให้แยกแยะให้เป็นกรณีไป
อืม
ป้าแต่ตอนนี้กำลังใจที่ดีที่สุดของลุงก็คือป้านะครับ แล้วกำลังใจของป้าก็คือลุง ดูแลซึ่งกันและกันนะอยู่ให้มีความสุขนะครับดีใจด้วยและขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งคุณลุงคุณป้านะครับส่วนในเรื่องเสียงเพลงเห็นด้วยกับพี่สุครับในวันนี้มันอาจจะมีบางคำ ร้องถูกต้องหมดนะแต่ว่าด้วยการ control เสียงอาจจะเกิดอาการประหม่าด้วยมันมีสั่นมากเลยมันจะมีสั่นๆอยู่นะครับในเนื้อเสียงแต่ชื่นใจนะที่ป้ามาเลือกใช้โอกาสตรงนี้ครับขอบคุณมากครับ
ป้าคะแหมเรื่องราวของป้าสีนวลเนี่ย เห็นชัดเลยเรื่องของคู่ คนเราถ้าไม่ใช่คู่กันนะ ต่อให้ไปยื้อยุดฉุดกระชากยังไงก็ไม่ใช่ แต่ถึงเวลาที่มีคู่แล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะไปมีครอบครัวมาแล้วสุดท้ายก็ต้องมาดูแลกันและกันแบบนี้นี่คือคู่จริงๆคู่เวรคู่กรรมคู่ทุกข์คู่ยากคู่ที่ต้องดูแลกันอย่างนี้แหละไปจนชั่วชีวิตนะคะ ทุกคนก็คงจะมีความเห็นตรงกันเหมือนกันกับเรื่องราวของลูก ที่ไม่ใส่ใจคุณพ่อนะคะเขาให้ชีวิตมาแล้วเนี่ยจริงๆเรื่องนิดเรื่องหน่อยอย่างที่เอบอกนะคะว่า เขาคือผู้มีพระคุณที่ให้เราเกิดมาเพราะฉะนั้นกำลังใจเล็กๆตรงนี้มาเติมให้พ่อเถอะไม่รู้ท่านจะอยู่กับเราได้ขนาดไหน แล้วตัวป้าศรีนวลเองนะคะเราก็ให้กำลังใจนะคะรวมถึงส่งไปถึงคุณลุงด้วยขอให้มองผ่านไปแล้วฝากบอกคุณลุงว่าให้มองที่คนที่ใกล้ที่สุดนี่แหละที่เขาคอยดูแลแล้วคอยอยู่ใกล้ชิดเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงนี่แหละแล้วจะอยู่กันอย่างนี้ตลอดไปนี่แหละนะคะ ก็กำลังใจแหละที่เราจะให้กันนะคะยิ้มสู้นะคะสำหรับเรื่องของการร้องเพลงนะคะคงมีความรู้สึกเหมือนกันมีความเห็นเหมือนกันคือป้าศรีนวลจะเป็นคนร้องเพลงวูบว่าวูบว่าลักษณะนี้คือการควบคุมเสียงเนี่ยจะไม่ค่อยคงที่นิดเดียวตรงนี้เอง เดี๋ยวเราคงต้องมานั่งพิจารณากันนะคะยังไงก็ตามขอให้กำลังใจและขอให้ป้าศรีนวลโชคดีค่ะ
และคนสู้ชีวิตทั้งสองคนก็ร้องเพลงเสร็จสิ้นไปแล้ว ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันว่า ใครจะคว้าโอกาสครั้งสำคัญ เข้าไปค้นหาไมค์หมดหนี้ห้ามพลาด